วัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาทดสอบทดลองการปลูกเห็ด ซื้อเพิ่นมาแต่ดนแล้วล่ะเนาะแต่ว่า ลืมเฮ็ดแนวอื่นจนลืม ว่าซื้อเห็ดมาไว้ถ้าปลูกก็ปลูกไปแล้ว แต่ยังบ่ทันได้เบิดคักเนาะ ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มารอลุ้นว่ามันสิเกิดบ่ เชื้อเห็ดตับเต่าว่าซั่น เห็ดตับเต่ากับเห็ดปวกใหญ่สิเกิดบ่ ปลูกต้นลำไยนำแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นลิ้นจี่ ลองเบิ่งว่าสิเกิดบ่ เห็ดเผิ่งกับเห็ดปวกเนาะ ร่วมกัน ขุดตามแบบที่เพิ่นบอก ขุดร่อง แล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็จั่งสิเอาเชื้อใส่อีก เหลือเชื้อก้อนเนาะ ก้อนก็บ่ค่อยเป็นก้อนแล้วมันแตกล่ะ บ่ฮู้ว่าสิเกิดบ่ มารอลุ้นกันพี่น้อง ขุดแล้วเรียบร้อย เชื้อมันก็แตก บ่ฮู้ว่าสิได้ผลส่ำใดเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง สำหรับน้ำมันก็เทแล้ว เหลือแต่เอา เอาก้อนเชื้อลงไป เกิดบ่เกิดจั่งรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้ติดตามผู้เขาเบิ่งเขาชมค่ะ รอลุ้นคือกันว่าสิเกิดบ่สิได้ผลบ่